ล้ม พอแล้วพอแล้วไม่มีแล้ว
อ่ะพอพอพอ
ได้ค่ะได้ได้พร้อมไหมจ๊ะ
โอ้รีบรีบนิดนึงอ่ะ
มันมันติดสัมภาษณ์นะคะ
อ่ะพี่อั้มครับว่าการเปิดตัววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ก็คือสวยออร่ามาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ดีดีค่ะดีค่ะ อะไรล่ะเร็ว
หมายถึงว่ามันเห็นบอกว่ากว่าจะตัดสินใจรับตัวนี้คือต้องแบบว่า
ๆอุ้ยเอาพูดจริงนะตัวนี้น่าจะสี่ห้าเดือนพอจากที่คุยกันตอนแรกๆอะค่ะ
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าพี่อั้มจะรับพรีเซนเตอร์อะไรต้องได้ลองใช้ก่อนถึงจะ say yes
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะเรื่องยิ่งสมัยนี้มันมีปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมเราต้องตรวจแล้วตรวจอีกดูแล้วดูอีกมันเยอะเลยอะค่ะ
อืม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 อย่างตัวนี้เราให้ความสำคัญตรงไหนเป็นพิเศษครับผม
เรื่องของ เนื้อสัมผัส เพราะบางอย่างที่อ้ำบอกว่าเซรั่มต่างๆอะชอบบาง แต่ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มและมีความชุ่มชื้นสูง คือจะไม่ได้บางหายไปกับผิวอะค่ะ แต่ยังเกาะผิวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาให้อิสระในการตัดสินใจเราค่อนข้างมากว่าถ้ายังไม่ ถูกใจเราก็ยังไม่
ไม่ดีจริง
ใช่จนกว่าจะดีจริงแล้วมันดีจริงๆค่ะ ลองอยากให้ลองนะคะ
อืม
อีกอย่างบอกว่าเป็นหมอเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลย
เขาบอกว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้อ้ำก็เลยเอ๊ะเราต้องลองด้วยตัวเองแล้วเพราะอ้ำเป็นคนที่แพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง และอันนี้อ้ำลองด้วยตัวเองแล้วอุ๊ยไม่แพ้ใช้ได้ ดีด้วยค่ะ
ให้ฝากผลิตภัณฑ์เพราะวันนี้เราสวยมาก
ฝากผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมคะ ฝากโลนาร์กด้วยนะคะ ลองเองค่ะ ใช้เองจริงๆนะคะ แล้วก็มันดีจริงๆเลยอยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะ
อืม อืมเป็นไงบ้างครับหลายคนบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนเปิดใหม่เราเขาต้อง จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่เอาฤกษ์เอาชัย
เอาเรื่องเอาชัย
จริงเหรอ ถ้าจริงนี่ได้ได้ได้ดุมโอทุกแบรนด์แล้ว
อืม
ถ้ามันจริงอะเนาะ
เออจริงๆมาถามนะวันนี้คือตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ายังเป็นได้อีกพรีเซนเตอร์เพราะเราเป็นมาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
คิดนานเลยแม่
ถ้าทำไมไม่มีนะ <laughs> คงใกล้วัยแล้วคงไม่ได้แล้ว
เออจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับผมกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆณวันนี้
ณวันนี้ยังมีคุยค้างอีกแค่ตัวเดียวเองค่ะ
อืม เพราะเพราะหลายคนก็ยกว่าเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่ค่าตัว
คือตอนนี้เอาว่ามันยากสมัยนี้ที่เป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็เยอะนะคะ เมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันก็
ยังไงอ่ะ
แต่มันก็คือเป็นผลจากสิ่งที่เรา เมื่อก่อนมันยังไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าทุกคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้แล้วค่ะ
อืม อืม แม้เราจะมีข้อจำกัดเยอะแต่หลายคนก็จะทุ่มเพื่อที่จะ
เมื่อก่อนลูกค้าจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนดาราทุกคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้ว อย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อน ก็คิดว่า
อืมอืม จริงๆด้วยความที่เราเป็นอั้มพัชราภามันยากกับการตัดสินใจจะรับหนึ่งตัวไหมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามา
ยากค่ะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างมันดีอ่ะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียขึ้นมาอ่ะเอาพูดยกตัวอย่างง่ายๆครีมอ้ำทำมาอ้ำไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยเพราะอ้ำเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ดีสักที อ้ำก็เลยใช้ตัวเดิมตลอดอะไรเงี้ยมากี่ปีแล้วเพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องใช้ตัวอันเก่าก่อนค่ะ
อืมตลอดระยะเวลาที่เราเป็นซุปเปอร์สตาร์หลายคนพี่อ้ำก็ยืนยันตลอดว่าอ้ำใช้จริงแล้วก็ใช้เหมือนเดิมมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
กับคำตอบที่เขาถามว่าคำถามที่ถามว่าอยากสวยเหมือนอั้มพัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมอืมเท่าไหร่ใจ
ทำอะไรอ่ะ แค่อ้ำพูดก็กระดากปากกันเนาะ <laughs> อย่าให้พูดเลย
เออ จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบยังไงให้เขาไหม
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษ นอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
โอ้ ไม่ทัน
แต่
เกินไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เริ่มช้าก็มันก็ช้าๆแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
อ่าแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อ้ำไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แพทย์อะไรอ่ะ
โทษทีนะเหมือนศัลยกรรมต้องยังไม่จำเป็นเลยสำหรับนะ
อ้ำอ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดเลยเลยจนกว่าสามสิบแปดขึ้นมาสามเจ็ดสามแปดเนี่ยมันเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อืม อืมอืม
อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กยังเด็กสมัยเนี้ยชอบทำไปตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุสี่สิบกว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเป็นเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแต่เราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
เอาเราก็ชมที่ชมที่สวย
ไม่ได้
เราต้องชมตัวเอง
สวยจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
พอใช้ได้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขา พอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่ไม่พอพอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
ไม่พี่อ้ำแต่ทุกครั้งเวลาใครเจอพี่อ้ำเขาจะถามเคล็ดลับไงว่าแบบเอออะไรมันมีอะไร
ไม่ใช่ เออ มันยากมาคำถามแล้วมันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
เออ
อืม
เออ
อ้ำไม่มีอะไรดีเลย
อืม
นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
อ่า
อืมจริงๆเราซีเรียสมาเราอยากสตาร์ฟหน้าเราอย่างนี้
อยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลย จริงๆ
ตรงไหนเหรอมันตรงขอโทษเออตรงไหนที่รู้สึกแบบว่าเสียใจรู้สึกว่าอืม
ยังไงครับพี่อ้ำ
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ
อู้
มันก็มีค่ะมันมันจะไม่เหมือนเดิม ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราก็บอกว่าโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
อ่า คุณเคย
ประจำ เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆเอาไม่อยากจะแบบโคมค่ะ
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนอ้ำอ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มัน
แบบทีละนิดทีละนิด
ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
อืม
โอเคเริ่ม
เคล็ดลับการกินอย่างทุเรียนนี่เกี่ยวไหมคะแม่
ถึงก็ยัง
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียนแล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะ
อืม
ทุเรียน
ทำทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลย
อื
อืมเมื่อก่อนภายในสองสามวันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะอ้ำแค่
ม
อืม
ดมก็อ้วนแล้วอะ <laughs> แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
เออ
แสดงว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไวเหมือนกัน
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา
ใช้คำว่า
หนักหนักอยู่ค่ะ
โปรโมทเชิงลบนะ อืมอย่างล่าสุดที่เราโพสต์ว่ามีคนเอารูปเราไปแอบอ้าง
จำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋ออ๋อค่ะ
เกม
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาเราไปเห็นยังไง
จบแล้วเขาขอโทษแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะน่าจะต่างชาติ
อ้าวเหรอ อืม
อันนี้พี่อ้ำได้แบบ
แจ้งแจ้งตำรวจค่ะ แต่ก็คือไม่มีอะไรแล้วอัพก็ลบไป
อ๋อ
ใช่พอเขาขอโทษแล้วเขาก็ลบแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรต่อใช่ไหมพี่อ้ำ
พอเขาลบแล้วเขาขอโทษก็โอเคอ้ำก็เข้าใจได้ค่ะ
อืมเราก็ไม่เอาเรื่องต่อใดๆจบแค่นั้น
พี่ เออพี่อ้ำไม่เอา เจอบ่อย
ใจดีเนาะใจดีเนาะ
ใจดี
เจอบ่อยไหมคะพี่อ้ำอะไรแบบนี้
อ่ะที่โดนแอบอ้าง
ที่โดนแอบอ้างแบบเนี้ยค่ะ
ก็เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาก็เจอบ่อย
พี่อ้ำเอาแค่คำขอโทษเนี่ยเหรอคะไม่เอาเป็นเงินสดไม่เอาเป็นอะไรเลย
อืม คือคือถ้าคนที่เขาดื้อด้านอะ แล้วมัน พูดอธิบายไงให้เขาจะเอาดื้อด้านแล้วก็ไม่เอาออกยังแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันก็จะอันนั้นอาจจะต้องฟ้องหรือว่างั้นแต่อันเนี้ยเขาเขาพอเราพูดไปปุ๊บ แจ้งคุณตำรวจปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างเขาเอาออกแล้วเขาเขียนขอโทษอ้ำก็ถือว่าจบ
อ่า
ก็ไม่ได้ติดใจว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เราต้องออกมาพูดเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมันเป็นเกมที่แบบหลอกเงินเป็นเกมการพนันหรือเปล่าอาจจะเป็นเกมที่เข้าไปเล่นเป็นเกมดูน่ารักน่ารักแต่จริงๆแล้วมันเป็นการพนันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแค่ออกมาพูดว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะแค่นั้นเองค่ะ
นี่ถามพี่อ้ำหน่อยค่ะพูดถึงการกินเพราะได้ข่าวว่าพี่อ้ำเหมือนจะเป็นนักรีวิวแล้วเพราะว่าไปงานพี่เอไปร้านมิกมาตอนนี้คนตามไปถล่มทลายมากเลยค่ะ แต่งตัวเป็นนักรีวิว
อ้ำชอบไปตลาดพวกนี้อยู่แล้วทุกคนพอทราบว่าจะเจออ้ำได้รู้คนแอบถ่ายรูปตามตลาดพวกนี้
อ่า อ่า
อ้ำชอบการกินของพวกนี้มาก
อ่า
แล้วเมื่อวานอ่ะพี่เอให้อ้ำมา เชื่อไหมเต็มคันรถตู้เย็นสามตู้เย็นอ่ะแช่ไม่หมด
เหมาค่ะ
เพราะพี่เออ่ะอยากจะให้อ้ำอุดหนุนกับทุกๆร้านด้วยโดยเขาเขาก็เลยจ่ายให้เราอย่างเงี้ยแล้วเอาของมาไม่พอต้องเอารถอีกคันไปเอามานะรถของบ้านพี่เอมาส่งอีก
อ่า อืม
เยอะมากเขาอยากอุดหนุนทุกร้านนะคะ
จอยเลยใช่ไหมคะ
แล้วให้เรากินนะคิดดูดิว่าเราก็บอกว่า เรากินได้ทีละนิดได้ไหมแต่เราก็ต้องกินทุกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจอยเลย
ใช่
จอยมาก
จริงๆเราคิดจะเปิดร้านในของเอแฟร์มีบ้างไหมครับ
เฮ้ย
ไง
ตีทำไมเธอรู้อ่ะ
อ่า
อ้าว
ว้าย
อีกสามเดือนอั้มจะเปิดเหมือนพี่เอนั่นแหละค่ะ
อ่า
ฝากมาด้วยนะ
เอออะไรยังไง
อ่า
มาหลายๆครั้งได้ไหม
อ่า
อ่า
มาทำข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
มานะ โอเค
อ่า
เออ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่รู้สึกว่าอยาก
แต่แย้มๆได้ไหมพี่อ้ำคืออะไรคะ
ก็อ้ำอ่ะ ชอบกินอันนี้แล้วอ้ำไปที่อีสต์วิวอะค่ะเซ็นทรัลแถวบ้านอ้ำ
อืม
แถวเลียบทางด่วน
อืม
ค่ะ
อ้ำก็ไปเดินซื้อตลอด อ้ำก็รู้สึกว่าหืมถ้ามันมีอะไรที่เราแบบเลือกร้านค้าได้อะ
อืม
ที่มันรวมร้านค้าที่เราชอบอะ
อืม
มันก็ดีมากนะ อย่างงานพี่เออะมันเป็นรวมร้านค้าที่ อ้ำไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ไม่อร่อย
อ่าอันนี้คือจากสนองนี้เพราะเราชอบกิน
อ้ำชอบเดินซื้ออันเนี้ย
อ่า
ชอบอาหารที่แปลกๆอย่างเงี้ย เพราะบางทีบ้านอ้ำอยู่ไกล แกร็บมันไม่มาส่งอ้ำอ่ะ
อุ๊ยสะเทือนใจแกต้องทราบแล้วเนี่ย
แต่ไม่เอ้า
เออ
เขาไม่มาส่ง
เราก็เลยไปเอง
เออ
อืม
เป็นไปเดินเอง
ส่งอ่ะ แต่เขาจะคิดเพิ่มอ่ะ
อ๋อบวกเพิ่ม
อ่า
<laughs> ไม่ใช่แกร็บไม่ดี บ้านอ้ำอ่ะมันเป็นสองประตู
ระยะทาง
ประตูเข้าออกอันอันเนี้ย คนนอกเข้าไม่ได้
อ่า
ประตูอันเนี้ยแกร็บเข้าได้แต่มันไกลบ้านอ้ำสามกิโล
ไกลหน่อย
ประตูที่ใกล้อ่ะแกร็บเข้าไม่ได้
โอ้
แกร็บเข้าไม่ได้
อืม
อ้ำโดนชาร์จ บางทีก็ โดนด่าด้วย
เอ้า
ไกลไป
<laughs> ใช่อ้ำก็เลยบอกว่า เออฉันไม่สั่งก็กินอาหารแถวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเวลาออกมาทีก็ต้องซื้อตุนตุนไว้
ใช่เอา
อย่างสามเดือนที่จะเปิดนี่คือเราจะต้องยังไงบ้าง
อ่า
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ให้เชิญชวนให้เชิญชวนว่า
คัดคัดร้านเองไหมคะพี่อ้ำคัดร้านเอง
ทำร้านเองหรือว่าจะเปิดเป็นแฟร์เลย
ก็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 คัดร้านเอง อยากคัดร้านเองด้วยค่ะ อยากได้ที่อร่อย
อืม
อยากได้ที่มันมาแล้วมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ
อือหือ
และอ้ำซื้อจริง
อืม
อืมการันตีได้ว่าเรารีวิวมาหมด
ๆแต่พี่เออะงานพี่เอเขาทำไปดีมากๆแล้วอ้ำไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรไปสู้เขา
ค่ะ
อ่
อืม
เราจะมีเพลงแข่งกับพี่เอไหม
า เขาปูเฟอร์สีชมพูเราจะยังไง
อ่าเขามีเฟอร์มีขน
เราต้องปูสีม่วงรอเขาเลยอ่ะ
แล้วเกทำอ่ะ
จริงๆพี่เอมีส่วนอันนี้ด้วยนะคะของอ้ำพี่เอก็เสนอแนะด้วยก็อาจจะชวนเขามาหุ้นด้วยอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ได้มาเปิดแข่งกันอย่างนั้นไม่ใช่
ก็อยากจะแข่งกับนางแต่
อ้าว
สู้นางไม่ได้หรอก
เออ
เออแน่นอนว่าต้องมีเมนูโปรดอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะต้องมีครัวบ้านเอในนี้แน่นอน
อืม อืมอ่ะให้พี่อ้ำฝากอีกสามเดือนเจอกัน
สามเดือนเลยเหรอเราเราจะไม่เจอกันอีกสามเดือนเลยใช่ไหมคะ
ติดตามแล้วนะ ไม่เชิญไงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องฝากไอ้อ้ำแฟร์อ้ำเป็นยังไง
อ้ำแฟร์
เอาฝากเอาเอาฝากเอาฝาก
อ้ำเฟส
อ่า
พี่ๆน้องๆนะคะทุกคนว่ามาทำข่าวนะ เราบังคับเลยนะ
เออ
ว่าคุณต้องมาทุกครั้งได้ไหม
อ่า
อ่า
มาช่วยอ้ำเนาะ
อาจารย์
โอเค
พี่อ้ำคะแล้วเอ่อในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เอ่อของโลนัสเนี่ยค่ะ
อ่า
มีแผนที่จะเห็นพี่อ้ำได้เดินพรมแดงกับ
โฮ
เดินพรมแดงเนี่ยค่ะแบบงานอีเวนต์พรมแดงกับของโลนัส
โลนัสไปเดินพรมแดงที่ไหนนะ
เอ่อ
มีด้วยเหรอ
แบบว่าในปีนี้ภายในปีนี้มีแววไหมคะว่าจะจะมีการจัดในทางแบรนด์ในของเราไว้ไหมหรือว่ายังไม่ได้มีการมีการ plan
สินค้าก็มีเดินพรมแดงกันด้วยเหรอคะของไทย
ค่ะ
<laughs> เอาก็ไม่รู้นะ
เผื่อแบบว่ามีงานใหญ่เปิดตัวสินค้าดี
อันนี้คือเปิดตัวครั้งแรกของโลนาค่ะ ก็คิดว่าน่าจะอันนี้นอกจากนอกจากโลนาเขาจะเลี้ยงขอบคุณลูกค้าหรือว่าเลี้ยงขอบคุณตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปก็อาจจะต้องไป
ก็ยังก็ยังจะมีร่วมหลาย
แน่นอน
ๆ งาน เพราะว่าเขาให้เราเป็นแบบพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งของแบรนด์ ทาง
เหรอคะ
ใช่
ขอค่ะ
เขามีสโลแกนด้วยนะคะพี่อ้ำแบบสวยตลอดกาลอะไรสวยดังพระอาทิตย์เนี่ยค่ะที่ทางทางแบรนด์อะมอบให้พี่อ้ำ
ว่า อ๋อก็ก็ขอบคุณมากจ้างอ้ำตลอดนะคะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่อ้ำค่ะ
insert กลางค่ะ
พี่อ้ำมองกลางก่อน
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนเนาะ ตีเธอต้องมาด้วยนะตี
มาจ้ามาจ้า พี่เอเขาแจกสองร้อยพี่อ้ำต้องแจกห้าร้อย
พี่แจกเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเองไม่สมฐานะ
ขอโทษนะสองร้อยห้าสิบแกกินพอไหม
ไข่พะโล้ก็เท่าไหร่เองเนาะ
ถ้ามางานเอามาให้สามร้อยเลย เอาไปเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่แล้วค่อยหยิบ
สามร้อยจากที่ไหน จากที่ไหน
จากที่ไหนยังไม่รู้เลยเหรอ
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำจากกล้องน้องนี่ครับหนึ่งสองโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำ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 กล้องตีครับพี่อ้ำกล้องตีสวยๆเออแป๊บนึงนะคะอาจับผมหน่อยจับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อย จับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อยค่ะเออเออ ต้มหูมาครบแล้วเมื่อกี้ต้มหูไม่มาต้มหูมาแล้ว
ลืมไงถึงว่าเอ๊ะอ้ำลืมอะไรเนาะ
อ่ะอีกรูปนึงค่ะอีกรูปนึงค่ะเงาสุดแดงมาออนใส่ได้
พี่อ้ำจ๋าต้องไล่เสือฝั่งนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสวยมาก พี่อ้ำเดี๋ยวขอ